โลนี่คือผัก นะครับที่ราคาถูกที่สุดในโลก อันนี้20 บาทครับ อันนี้ก็20 บาท อันนี้10 บาท อันนี้10 บาทนะ เขาก็ปลูกเองนะครับ อันนี้เราไม่ได้ซื้อที่ตลาด นี่นะครับ เวลาเอามาก็จะเอามาเป็นถุงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ20 บาทถูกไหมถูกไหม อันใหญ่เลย เนาะผักกรอบๆอันนี้10 บาทครับ นี่อันนี้10 บาท สุดยอดไหม นะใครที่แบบว่าชอบกินผักนะ อันนี้แบบปลูกเองโหเครื่องปั๊มน้ำ <laughs> เข้าคลิปวิดีโอซะงั้นไม่เป็นไรเนาะเรียวๆนะครับ อันนี้ก็สิอันนี้คือแบบ20 บาทก็ได้หมดนี่เลยนะครับ20 บาทถูกมากนะครับ ก็ อันนี้พี่เถเอามาให้ น่ากินใช่ไหมผักกรอบๆนะครับ อันนี้คือแบบ ผักแบบชาวบ้านเขาปลูกเองแล้วเราก็ไปซื้อโดยตรงนะไม่ได้ผ่านตลาดนะ ก็จะแบบกรอบๆแล้วก็ไม่มียาฆ่าแมลงนะครับ นุ่มมาก ไม่ใช่นุ่มสิกรอบพูดผิด <laughs> จะมากรอบ อะไรเหมียว นะครับ อะไรเหมียว มีส่วนร่วมทุกงานนะเหมียว ฮะ มีส่วนร่วมทุกงานเลยฮะ กินไหมผักอ่ะ กินไหมผักกินไม่ได้เว้ยไม่ใช่เนื้อ <laughs> เนี่ยบรรยากาศ ปาร์ตี้ตลอดเวลา <laughs> แขกเยอะแขกเยอะนะครับอันนี้ก็ เห็นไหมครับ ก็ตอนนี้ เป็นเวลา4 โมงเย็นนะ ได้ยินเสียงเครื่องปั๊มน้ำเรียวๆผักบ้านเราเยอะมากเลย แม้เราก็กำลังปลูกเหมือนกันแต่ตอนนี้มันยังไม่ มันก็โตได้บางอันก็ทยอยเก็บกินนะครับ ก็นี่แขกมาบ้านทุกวัน เนี่ยครับ อันนี้ต้นมะขามที่ตัดไปแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อากาศดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ถ้าดูนะ มันเป็นพื้นที่โล่งครับ มัน เป็นพื้นที่โล่งไปเลย อากาศก็จะแบบเย็นๆ อากาศก็จะเย็นๆนะลมโกกเข้าทางนี้ นะครับ ชมสวนชมสวน นี่ชมสวน ต้นไม้เยอะๆนะครับ
เดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่งรินอันนั้นรอน้ำแข็ง
พาชมต้นไม้ ปลูกทุกผัก
เจ๊มันเปิดอีกอันนึงก็ 303
<laughs> เนี่ยครับ สวยเนาะผักบ้านโอป้า
อืม
อร่อยครับ มะเขือเอาไว้ตำส้มอยู่บ้านชอบกินตำส้มเด้อ
เห็นเขาลง
โอ้ยเนี่ยครับมะเขือหลายคักโอ้มาดูลูกนี้มาดูลูกนี้ มะเขือหลายบักคักเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อันนั้นเราไปบ่อยแล้วเนาะจุด
โอ้โห มะเขือเยอะมากนะครับ
นี่ครึ่งกิโล
มะเขือบ้านเรานะครับ สุดยอดสุดยอด
เนี่ยเห็นไหม
นะครับ
ร้อย
แล้วส่งแล้วบวกค่าส่งอีก
เนี่ย
อันนี้บวกค่าส่งอีก
มะเขือที่บ้านโอ้โห
อ่ะเขาส่งฟรีส่งฟรีเนี่ยอันนี้ส่ง
อร่อยอร่อย
เนี่ย 118 บาท
ชอบกินผักเป็นอย่างเงี้ยครับ
189 บาทตัวนี้มันแพงนะพี่ตัวเนี่ย อันนี้
189ก็สูสีไง
นะครับบรรยากาศดี
143 ใช่
200
อืม โอ้ ดูเด้อ
นี่
ซื้อถึงที่ไม่มี
บรรยากาศดี
โมแมนอยู่ดอนที่หาที่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อันนี้ก็เดี๋ยวจะจีเขาจีครับเดี๋ยวจะจีเขาจี
ขาย
จีเขาจีกินนะครับ
เหมือนว่าไลฟ์สดแล้วขายตามอะไรนะเขาเรียกขายตาม
อยากกินผักอะไรก็เก็บได้ตามสบายนี่ พาชมครับ มะนาวที่บ้านครับเป็นไงมะนาวที่บ้านสวยไหมสวยไหมสวยเนาะ มะนาวที่บ้านแจ่มเลยนะครับ นี่มันกำลังขึ้นเห็นไหม อันนี้บ้านตาอันนี้บ้านตา นี่กำลังขึ้นครับ นี่เลย บ้านเราก็ปลูกกินเองครับ เนี่ยเอาไว้ใส่ส้มตำ เป็นไงบรรยากาศดีไหม ลมเย็นมากไม่รู้จะบรรยายคำไหน อ้าวมีเบอร์รี่ด้วยนะ <laughs> มีเบอร์รี่ด้วยนะตัว เนี่ย เบอร์รี่เยอะมากเลย ผักบ้านเฮาก็หลายเด้อ ผักบ้านเฮาก็หลายเด้อบ้านเฮาชอบกินผักอีตูเด้อ ผักอีตู ปลูกผักได้แบบแจ่มมากนะครับ ผักที่บ้านใครชอบกินผักแล้วเวลากินผักที่ปลูกเองนะ มันจะอร่อยกรอบๆแล้วก็แบบกินแบบ ปลอดสารนะครับปลอดสารเนาะ มีทุกผักถ้าสดชื่นนะครับ กล้วยก็มีให้กินนะครับมีแมงทุกอย่างแหละครับ นี่เลยนะ อากาศดีๆเนาะอันนี้บ้านยายนะครับขวามือเนี่ย ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นบ้านยายเป็นบ้านญาตินะครับติดกัน นะอากาศดีไหมอากาศดี เนี่ยครับ อันนี้เป็นบ้านยายเนาะนะครับ อันนี้ที่โอป้ายืนอยู่ก็บ้านตัวเอง เป็นไงล่ะ ชอบชมผัก <laughs> มีเหมือดทุกผักเดี๋ยวเราจะปลูกผักกาดเพิ่ม โหระพาแม่งโคตรใหญ่เลยเห็นไหม ที่บ้านปลูกผักเยอะจริงๆกล้วยก็มีเด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ กล้วยก็มี <laughs> เนี่ยครับอันนี้ก็ เดี๋ยวค่อย รอลงเสาบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ถมที่ดินฝั่งนี้ละ เดี๋ยวพอเราทำบ้านน้อยตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ เราก็ ค่อยทยอยทุบบ้านใหญ่ นะครับแล้วก็ ค่อยถมดินฝั่งนั้นค่อยๆทำไปทีละ step นะเพราะว่า บางทีเวลาคุมงานแม่ก็เหนื่อยนะครับ ก็ทำไปทีละ step เดี๋ยวบ้านน้อยเสร็จก่อนค่อยทยอยทุบบ้านใหญ่ค่อยถมบ้านใหญ่ นะแล้วค่อยสร้างบ้านรวมมิตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่อยู่ตั้งแต่เกิดเลยครับ แต่ตอนนี้ปลวกมันกินเยอะแล้วนะครับแทบจะถล่มแล้วอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศดีๆบ้านเฮาเด้ออากาศดีๆนี่ตา อันนี้เป็นยายกับ ตาน้องสาวยายนะครับ อันนี้แกก็กำลังรื้อบ้านนะกำลังทำบ้านให้แปลนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะ เนี่ยที่ดินตรงนี้ก็ปลูกบ้านได้อีกประมาณเป็นหลังสองหลังเลย เพื่อนกำลังเคลียร์นะตากับยายให้พื้นที่เป็นแปลน ส่วนนี้เป็นวิธีปิ้งปลาของยาย ผู้ใดมาเบิ่งวิธีปิ้งปลา นี่วิธีปิ้งปลาแบบโบราณ <laughs> วิธีปิ้งปลาแบบโบราณก็เห็นบอกว่าอันนี้ฟืนครับฟืน ตอนนี้เราก็ ม้างรั้วบ้านออกนะครับ เพราะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ทำ รั้วหลังบ้านไปชั่วคราว ให้ช่างเข้ามานะครับ เราทำรั้วหลังบ้านชั่วคราว ที่เวลาช่างเขาก่อสร้างบ้านเล็กอะนะที่เราจะอยู่สำรองก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวในอนาคตบ้านเล็กก็จะกลายเป็นห้องครัวนะ
เอาไม่ได้กินกระทะไฟฟ้า
อันนี้คือซินเดอเรลล่าที่บ้าน <laughs> อันนี้ซินเดอเรลล่า อันนี้ก็จะเป็นรั้วนะครับ เวลา
ตังค่าล้างถ้วยนะ
ช่างเข้ามา ขอตังค่าล้างถ้วย
ล้างถ้วยบ่อยพูดขอตัง
<laughs> ล้างถ้วยบ่อยโพดขอตังค่าล้างถ้วย อันนี้เป็นแค่500 บาท แคร่นะครับ แคร่500 บาท นี่จะเอามาโชว์ทุกคนเขียง
ขอเบิกตังค์ซื้อเกิบหน่อย
จ้า จ้า อันนี้เป็นเขียงนะครับที่มาจากต้นมะขามที่ปีนตั้งแต่เด็กเลย แต่ว่าจริงๆไม่อยากตัดต้นมะขามเลย นะครับ
ยังใช้ดีๆไงเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่อยากตัดต้นมะขามเลยเนาะแต่ว่า เขาเรียกไงล่ะ มันอยู่ตรงโฉนดของบ้านเสาบ้านพอดี แล้วตรงเนี้ย อันนี้ทำเป็นรั้วชั่วคราวนะครับ ที่ให้ช่างเนี่ยเอาไว้เวลาก่อสร้างเข้ามาด้านหลัง นะครับ ทั้งด้านหลังด้านหน้าแหละแต่ส่วนใหญ่น่าจะเข้าด้านหลังผสมด้านหน้าไป แล้วคราวนี้มันอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ มันก็เลยต้องจำเป็นต้องตัดโอป้าเนี่ยไม่อยากให้ตัดเลย เพราะว่าโอป้าก็ปีนเล่นตั้งแต่เด็กนะครับ เสียดายมากๆนะครับแต่ว่าน้องเขาก็ยังเป็นประโยชน์นะเขาเป็นเขียงเนี่ยครับ มีเขียงกี่อันเนี่ย
สองอันนั่นเดียอันใหญ่อยู่นี่
บอกของเรามีกี่อัน
สอง
เอาเพื่อไว้สองอัน
อ๋อก็ให้เพื่อนด้วยไง
บอก
ให้เพื่อนคนละอันมาต่อยขวาเดี๋ยวนี้ ก็พอดีแล้วอันนั้นดีดีเมื่อเช้าเอาหั่นผัก
เนี่ย หมายถึงเรามีสองอันเองบอก
ค่อยเคลียร์ก่อนเด้อ
เอาเคลียร์เลยกินเลยเอาใส่ถาด
ค่อยจะจ่ายเงินเขาไง
ไม่เกจะเก็บทีเดียวบอกเขาไม่ต้องเก็บเขาสิเก็บเสียเดียวเขา
เนี่ยครับหมายถึงว่า มีสองอัน
เก๋เราค่อยคิดเสียเดียวตังทอนประแขกกันไหนลูก เออคิดของประแขกก่อนจะได้เอาตังทอนขึ้นเพิ่นเงินพันเพิ่น
สั่งอะไรมากิน
สั่งพิซซ่ากับ
<laughs> อะไร
อลังมาแล้วบ๊ายบายใส่กล้องอลังสวัสดีค่ะ
อาลังอดีจ้ะ อาลังแม่บายใส่ YouTube หน่อย
บ๊ายบายใส่ยูทูบหน่อยอลัง อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยตำส้มเหรอ
อย่างละนะ นี่ไง นี่แหละครับวิถีคนอีสานเวลามีอะไรก็เอามาฝาก
โอ้ยเดี๋ยวตำส้มให้กิน วิธีคน อ๋อวิธีคนอีสานมีอะไรก็มาฝากกัน
อ๋อก็แม่ละเนาะภาคอีสานเนาะเวลาเจอกันเขาก็จะเอาขนมนมเนย
ใช่ใช่นี่ไงมีตะเกียบด้วย
เอาอะไรมาฝากมาจุ่มกันกินนะครับ
ป้าเนี่ยมีแต่ป้า
<laughs> มีแต่ป้าๆเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นปลา
เอาของไปฝากขากลับต้องถือกลับบ้านด้วย
<laughs> เอามาแลกกันนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ก็เป็นปลาอะไรนะปลาดาวปลาชิงฉางนะแต่ว่าจำได้ว่าตอนสมัยเรียนเนาะทอดกรอบ
ปลาชิงช่าง
อันนี้ปลาอะไรปะดา
ใหม่นะคะเคลียร์เดี๋ยวแม่จ่าย
อันนี้ปลาเหมือนปลาอะไรนะปลา
อ้าว <laughs>
เขาเรียกอะไรนะหัวใหญ่ๆ
ปลาแห้งใช่ไหมมันเถอะ <laughs>
ปลาแห้งปลาแห้ง
เอาแก้วเป็นถาดด้วยเดี๋ยวเขายกมาให้อยู่ใต้โต๊ะน่ะมัน
อันนี้คืออะไรหมายถึงว่า
อันนี้เครื่องสังเกต
เป็นถาดยกมาทั้งถาดเครื่องกระทะ
หมายถึงแม่สั่งเนื้อย่างมาบ่
เนื้อย่างเนื้อย่าง
อยู่ใต้โต๊ะน่ะโจอยู่ในถาดยกมาทั้งถาดเลย
ดู เนี่ย ไม่เอาหม้อไฟฟ้าบอกเอาหม้อกระทะใช่ไหม
เอาหม้อนี้แหละเพราะหม้อกระทะเดี๋ยวมันจะลวกเพิ่นมันดึงสายไฟมาน้องเจ้าขาจะเตะ
อ๋อเออ
โอ้มีอ่างหลานอีก
อ๋อใช่ไหมอีบ่ใช่ไหมบ่
ไม่แน่
<laughs>
เราอยู่ตลอด
นี่นะครับ
คิดตังค์ นี่ไง ผู้บริการที่ดี
ผู้บริหารตัวนั้น
ผู้บริการที่ดีอันนี้ผู้บริหารฉันเป็นคนแจ๋วขอเบิกค่าล้างถ้วยหน่อย
ฉันเป็นประธานบริษัท <coughs> ก็มาเอาอัน ผ้ากันเปื้อนอันใหม่มีนะครับแต่ไม่เอามาใส่ อีหลีอีหลีสิว่าเธอพ่อแม่พี่น้องซื้ออันใหม่มาจนลูกศิษย์ให้เป็นลายยีนก็บ่เอามาใส่ อีหลีมีอันใหม่ไม่เอามาใส่ป่ะตัว
ป้าแขก
อันนี้
เหลือ50 บาทลูกเลยขอเป็นค่ารถ
เป็นครั้งรถเก็บผัก
โอ้ได้
แต่ของแม่ต่างหากต้องคอยเคลียร์
เดี๋ยวของแม่คอยคิดตอนดึกๆอันนี้
เออ
ของพี่แขกเหลือ50 บาทแต่ของหนูนิวเคลียร์เองตอนดึกๆบ๊ายบายน้ำแข็งล่ะ
ใส่กระติกแล้วก็ที่เหลือเขาช่องฟิตไปแล้ว
โอเคใครไปเข้า
อัน
ไฮเซอร์พเนตแก้วสอง
เร็วเร็ว
เออ
อันงานนี่อย่างนี้
อีเหมียวมึงมาทุกงานเลย อีเหมียว อีเหมียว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  อีกแก อีเหมียว
ได้กันแล้วหมกป่าอยู่
ก็มีน้อง ป้าแล้วก็
หลานมาทางนี้ใช่จะเอาเสือ
ไม่ต้องปูเสือหรอกนั่งเก้าอี้นี่แหละ
ไม่เจ้าขาไหม แม่เสื้ออยู่หน้าบ้านแม่แล้ว
นั่งเก้าอี้ด้วยกันนี่แหละ เอาถ้าบินมาถ้าบินมา
พี่ต่อยว่าฉันมาคุยเฉยฉันไม่เน้นกินหรอก
ผักของเรา เนี่ยครับ
ตอนพี่ดาวไลน์ไป
เยอะเยอะเยอะคนเยอะ เนี่ยครับ เป็นบ้านแห่งการปาร์ตี้เหลือเกิน <laughs> นะครับ บรรยากาศดีๆเนาะบ้านมันก็เย็นๆ มีต้นไม้มีป่า เยอะแยะเยอะแยะ
ทำไมเขาถ่ายรูปให้ขา
เออ
โอ้ยตายแล้ว
ถ่าย
ลูกถ่ายมาแล้วส่งมาเดี๋ยวไป
ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเลย
นี่ เลย
เพราะว่าขาสวยนั่นแล้วเขาก็เลยถ่ายจะลง
ขาสวยไง
หน้าหนึ่งเดลินิว
ก็เลยถ่ายขอถ่ายน้อยขอถ่ายหน่อย
ไม่ขอลิขสิทธิ์ฟ้องได้ไหม
โอ้ย
ขออนุญาตก่อนใช่ไหมลูก
อายายดาว
หวานค่ะยิ้มหวาน
โชว์ด้วยโชว์
ยายดาวใส่เลยยายดาวใส่ผักเลย
ยังไม่เดือดเลยเออ
เอาบ่
รอแป๊บ
พี่แขกเอาอันที่สับแล้วบอกมะละกอหรือเอาอันเป็นลูก
หมานี่ก็บอกอันเป็นซับแล้วตัวเนาะ
อันละเตรียมมาให้
อัน
ถ้าสับแล้วก็
ใจเพิ่นอยากให้ตำให้เพิ่นเอาไปใส่ถุงไปกิน
ยาจ๋าอยู่ไหนยาจ๋าน่ะ
ไหน
ยาจ๋าอยู่ไหน
ยายดาวปิ้ง
แม่อยู่ไหนลูก
ยายดาวยิ้มหวาน
แม่อยู่ไหน
<laughs> เรื่องกินไว้ใจยายดาวจัดการให้
ย่าจ๋าอยู่นี่ไง
นี่ นี่ฮะอันนี้ร้านอะไรพันนารายณ์น่าจะเป็นพันนารายณ์น้ำ
เออ ไป
นาลายพันอะไรพันอะไร
จิ้ม แอน
พันอะไรเนื้อย่าง
อันนี้ก็
ไม่
เราก็ปิ้งกันตัวนี้เลย
น้อยอย่าง
ยายทำอะไร
นี่
พี่หายาจ๋าค่ะ
ก็จะมีพิซซ่าร้านดูส
พี่แขกแค่นี้พอ
ถ้าปิ้งกินเองก็แซ่บๆเนาะคนอีสานก็จะกินอย่างซี่แหละครับ
นัวคักเลยหนู
คนอีสานก็จะกินอย่างซี่แหละเนื้อย่างเกาหลี
แต่ก็แบ่งไว้สองข้าว
อีหยังก็ว่ากัน
นี่ไข่
พอ
ไป
อันนี้เนื้อกระทะ
ก็เกิดนี่หรอกบางคนก็เอิ่นว่าหมูกระทะ
มันยังสดอยู่มันยังสดเก็บไว้หลายวันได้
เนื้อกระทะหมูย่างเกาหลีหมูกระทะเกาหลี
เออกินเป็นอาทิตย์คุณน่ะ
เนื้อย่างเกาหลีแล้วแต่ไผสิบอกเด้อได้หมดถ้าสดชื่นก็จะมีเชียงจี้เห็นบ่นี่เชียงจี้
ถ้าใส่ตลับกล่องอันนั้นแห้งนาน กล่องแก้วน่ะ โอ้ยเป็นเดือนเลยหัวหน้า
ตับ ตับบางคนก็บ่มากินเด้อ
กล่องแก้ว
ก็แล้วแต่ <laughs> เนี่ยร้านพันนารายณ์
2 อาทิตย์แล้วกิน ตามผมมีกินน้ำ
คนก็ว่าข่าวนะสั
แต่ว่าร้านนี้บอกข่าวร้านนี้น้ำจิ้มแซ่บ
ตับหมูเนี่ยควรกินแต่ตับไก่มัน จ้ะหมอบอก
ตับหมูเนี่ยก็แซ่บ
มันก็ไหนเจ้าขากินแต่
ตับไก่มัน
ใช่ค่ะถวายวันนี้เมื่อวานนี้เป็นรวม
เมื่อวาน
ค่ะวันนี้ถวายแล้วเสร็จ
หันมาหน่อย ฮะ
มองกล้องมองกล้องเจ้าขาน้ำมันคือมดนิดเดียว
เอามองตรงยิ้มหน่อยลูกยิ้ม
ไปเลยไปอยู่ข้างหลังเลย
ทำไมเขาขอถ่ายรูปหนูบ่อยจัง
<laughs> หนูสวยไงนายกเลยถ่าย
โอเคเหรอคะโอเคนะคะ
เดี๋ยวจะถ่ายให้แป๊บนึง
ทำมือนี่ทำมืออย่างเงี้ย
ดาว หนูสวยไงนายกเลยถ่าย
นี่แหละที่
<laughs> หนึ่ง
ที่ถ้าวางเขาถ่ายรูป
หนึ่งสองสามเฮ่หน่อยเฮ่หน่อย ดูว่ามันกินเทศกาลปีใหม่เด้อจ้ะจริงๆปีใหม่ก็ผ่านมานานแล้วแต่ว่าก็กินกัน <laughs> กินกันแบบไม่มีโอกาสนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ
เด้อวันนี้ไม่ได้นัด
วันนี้ไม่ได้นัดไม่เห็นจะนัดกันสักวันหรอก <laughs> แต่เห็น จนพี่เก๋ถามว่ากินเทศกาลอะไรคะบ่มี <laughs> นะครับเดี๋ยวตอนทำบ้านใหม่ก็อันนี้มันที่บ้านเดิมใช่ไหมเราก็จะทำตรงนี้แหละแต่ว่าก็จะมีพื้นที่กินอย่างเงี้ยตลอดนะครับเพราะว่าคนอีสานเขามักซุ่มกันซุ่มกันก็คือ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรซุ่มกัน
เอาพริกให้หน่อยพริก
ซุ่มกันก็คือแบบรวมกันนะครับ
ให้หน่อยช่วยพริกหน่อยมันจะไหม้
ซุ่มกันรวมกันนะครับ
ถ้าได้แล้วก็ใส่นี่
มะขามมะขาม
นี่เลยหมูกระทะ
มันจะแดงอย่างว่า
ครับเขาก็กินง่ายๆนะ
เอาไปไปหายายลักไป
อย่างตอนสมัยเด็กๆนะโอป้าก็ไปปาจีนก็กินอย่างนี้แหละหมูกระทะกับ
เอาไป
อย่าลืมอันย่างอันไปให้ยาย
บ้านญาติ บ้านญาติมีหลายจังหวัด
เอาไปไปหายายลักไป
จานหนึ่งเด้อ ยายดาว
จ้า
เพราะว่าได้เว้าน้ำเล่าแล้วได้
เป็นยังไงครับน่ากินไหมใส่ผักแล้ว
เขาบ่ให้ไปน้ำเขาว่ากลับมาน่ะ
อันนี้เป็นถาดใส่ผักมาอันนี้มันก็จะกรองน้ำ
นั่งวาง อันนี้บ่ต้องไปน้ำกันหน่อย
สมมติว่า เนี่ยครับนี่
แดงได้หนูจะกินแก้วอีกสีแดง
เห็นไหม มิติใหม่
เขาว่าน่าตีบ่ให้ไปน้ำเขาว่าแดงนะ
<laughs> คนปิ้งก็ปิ้งอย่างตั้งใจนะครับเนี่ย
นาน
ถ้าเราปิ้งแบบใส่อันนี้มันก็จะแซ่บคนละ feel กับหมูดาดเนาะแต่นั้นกินไม่ทันนะประดาเนาะ
ไม่ทัน
แต่ว่าถ้าแบบเรารีบก็
เอานั้นอะ
ประทานเราเหมือนกันละไฟฟ้า
ใช่ ไปกินแบบรวดเร็วมากอันนั้น
แมน